ค่ะกับสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ แตงโมพารวยก็เดินทางมาหอดมาถึงวัดป่าโนนจำปาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ได้ตามแม่ครู่มาร่วมบุญกฐินเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็เป็นบรรยากาศเด้อค่ะเด้อค่ะ เป็นบรรยากาศเนาะค่ะเนาะค่ะ กับสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้แตงโมพารวยก็สิไป
ไปวัดป่าโนนจำปาครับมื้อนี้ตามวิจารณญาณนำกันเด้อครับเด้อ
เดินทางไปร่วมบุญกฐินนำ
ได้บุญได้กุศลไปนำกันหลายๆครับ
แม่ครูหอมหวนเนาะค่ะเนาะอยู่ วัดป่าโนนจำปาเนาะค่ะเนาะค่ะจึงไดก็
เฮาสิมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ ครับนางงามกำลังเตรียมพร้อมเลยครับเด้อครับมีแต่คนงามๆน้องเบสครับน้องเบสคร
ทุกหัลายเด้
บ ครับ
ทุกบ่มีเสื้อผ้า
นางเบสน้องเบสงวดนี้เนาะครับเนาะเพิ่นปล่อยไปแล้ว70ครับ
ทุกบ่มีหลังคา
โอ้โอ้ยมา 70ติน้องเบส
บ่ได้หลัง
โอ้ยค่ะค่ะ
570ค่ะ
ลูกมาขอ
แต่งวดก่อนพุ่นลาฝันว่าคน
วอนปู
จ้า
เต็มเฮียนแม่ครู่เนาะค่ะเนาะ
กับธูปเทียนและ
ค่ะ
ก็เลยตีเป็น
ค่ะ
ดอกไม้มาขอไหว้
570
จ้าจ้า
เบิ่งแน
ค่ะเอาจังไดผู้ใดมักผู้ใดชอบน้ำเจ
จ้า
น้
เบสก็
องเบสฝันเกี่ยว
สาธุ
ค่ะ
กับบ้านแม่คู่ครับ
จดไว้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมันสิลืมเนาะค่ะเนาะค่ะจดไว้เลยค่ะ
ก่อนเนาะเว้ากันมาในคลิปแรกแม่นบ่
ค่ะ
ครับมาแต่คลิปแรก
จ้า
แจ้งสลากกินแบ่งรัฐบา
แต่ FC ของน้องเบสก็ติดตามเลยครับเด้อ
ล
ก็คือกับฝันอยู่ดอกฝันว่าอยู่ในเป็นไปเป็นป่าอยู่ในป่า
อย่าให้ทุกข์ทรมา
มันขึ้นนี่บ่ครับ
นได้นั่ง
คือไปวัดผู้คนเต็มไปหมดอยู่
นอเสา ได้นั่งอิง
รางวัลใหญ่อยู่วัดเด้อปู่ว่าอยู่
นอเสา
ค่ะ
รางวัลอยู่วัด
สิแม่นอยู่วัดเพราะว่าเป็น
ค่ะ
อยู่วัดโนนจำปาครับ
ป่า
FC อยู่ไกลอยู่ไกลฟ้าวไปก่อนเลยนะคะเด้อสิบ่ทันเนาะค่ะเนาะค่ะ
เพราะว่า ซ่องยิ้มแล้วรวยก็เตรียมเงินไปซื้อลอตเตอรี่แล้วครับมื้อนี้เพราะว่ารางวัลใหญ่ปู่ว่าอยู่วัด
ค่ะ ค่ะจังใดก็จังไปตามต่อวัดป่าโน่นจำปาน้ำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
จ้า รอรุ้นกันอีกทีนะค
ครับรอรุ่
ค่ะค่ะ
ะ
นกันอีกที่ผู้ได้เป็น FC ของน้อง
บารมีลูกยังไม่ตกตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าหูที่มาสั่ง
ค่ะ ค่ะ นี่ตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อค่ะ
สั่งพระท่านให้เสริมทรงบารมีสั่งพระท่านให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดี
FC ทางบ้านเห็นเป็นตัวใดก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปหยิบไปจับไปเด้อค่ะเด้อค่ะปู่ตาให้โชคแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะแตงโมก็ได้ทายให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ FC เห็นเป็นตัวใดค่ะ
เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะ
ปู่ตาก็เขียนให้แบบชัดเลยค่ะ
เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะ
บรรยากาศอยู่หน้า
ปู่เจ้า
แค
หอ
ตา
ปหน้าจอเลยเนาะ
อีกทีจะไม่
ค่ะ บรรยากาศหอปู่ตอน
จะไม่
เช้าๆเนาะค่ะเนาะค่ะ
ไป
ก็สิพาออก
ขอ ปล่อยได้หาย
ไปร่วมบุญกฐินนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
ยังไงลูกจะสร้างสูงให้พวกคนจนเขาสบายยัง
ไอ FC ทางบ้านผู้ใดมาบ่ได้ก็สาธุบุญนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
จะสร้างความดีขอบารมีปู่
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกยังไม่ตกตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านสร้างน้องปานี้สร้างวัดนั้นได้เสริมทรงบารมี
เห็นอยู่นี่ เห็นแปด เดี๋ยวเอา
สร้างวัดนั้นได้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อองค์หลวงพ่อ
สวัสดีครับท่านสองยิงกันด้วยนะครับเนาะที่วันนี้ได้มาไป ร่วมถวายบุญกฐินครับ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
เป็น
นะครับผู้ใดร่วมขบวนนะครับเด้อ ของราคาตกดีไปน้ำรถครับ ผู้ใดยกได้ของราคาตกดีไปน้ำ นะครับมีเผยท่านพ่อ ใส่เครื่องเสียงข้างนอก นะครับ เตรียม นะครับตกวนมานะครับเด้อช่วงนี้ในเวลา สามรอบนะครับสำหรับโยมพ่อโยมแม่พ่อตู้ประตูทุกคน ที่มาร่วมกันทำงานนะครับ
มันอยู่พันบ้านจะทั้งหนาแม่
ตีไปเรื่อยๆนะครับเด้อตีเป็นระยะระยะไปตีไว้
ค่ะร่วมแห่กฐินไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
นะครับแห่สุดท้ายนะครับเด้อนะครับ บริเวณวัฒนมวลกับเขา ขบวนแห่นะครับเด้อ ของกองละครั้งตีไปเรื่อยๆนะครับช่วง พนันเชิญเทพไทยเทวดาการของกองละครั้งตีน้ำหลังจากทำพิธีถวาย ครูบาอาจารย์เพิ่นมาแล้วก็ไปต้อนรับนะครับเด้อไปนิมนต์ ครูบาอาจารย์เพิ่นกำลังมาฮอดมาถึง อาสนะพ่อบอก เก้าอี้นะครับเตรียมเก้าอี้นะโยมผู้ชาย รอบสุดท้ายแล้วครับเด้อนะครับเดินทางผู้ใด มาท่านได้รับ งานแห่กับเวทีศาลา นะครับให้กว้าง งานบวชนะครับเนาะ
ก็ได้ครบ3รอบแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะจึง
บวชไปนะครับดนตรี
ไปตามต่อยอด
ขาดไม่ได้สูงเข้าไปได้
กฐินนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
พ่อได้ถิ่นกันนะ ถูกต้องฮะ
ครับ FC นะครับอันนี้คือการ
เอา โอเค
นะครับ
เอาแต่เพื่อนใจเตรียมน้ำมาขวดด้วยกันเอาเตรียมน้ำมาขวดด้วย
ก็ นะครับ พอจะต่อยอด
ผมมีโอกาสที่จะเดินทางมันเดือดร้อน
เด้อ
ขวดน้ำคนละพอเนาะเอาขวดน้ำคุณลูกเตรียมน้ำมาขวดลูกขวดน้ำจิตโตอบุญพระนั่ง
6,280 บาท
ลูกหลานเนาะเตรียมน้ำกัน
96,280 บาทนะครับเนาะแต่ว่ายอดพอได้อยู่แน่กำลังรวมอยู่นะครับเด้อว่า
เขาจะเรียกว่าต่อไปด้วย มันไหลมาคือน้ำมันไม่ไหวเนาะ
เพราะ
เตรียมน้ำก่อนจะได้พักผ่อนกันลูก
แม่ของหัวเนี่ย
จะได้มีรายการต่อไปเนาะเตรียมน้ำพักผ่อน
สวัยได้
คุณก็
ให้กับ FC ทุก
คนรักลูกก็เอารถจอดข้างในด้วยเอารถเข้าจอดข้างในเลย
ไปพร้อมๆกัน
คนรักลูกก็เอารถเข้าจอดข้างในได้
สุทธิของยอดมือเท่าไหร่นะครับเนาะ FC
โอ้ ตามด้วยแม่โบราณบ้านสว่าง100 บาท ลาบที่บ้านแดงที่บูรักหน้าอำเภอ แม่โบราณมา100 บาท อัน เอาลูกหลานเตรียมตัวเด้อลูกหลานเตรียมน้ำมาขวดกับลูกเอาบุญก่อนเด้อพระสลาก่อนเด้อ พ่อได้อานิสงส์เนี่ยลูกเด้อเตรียมเอาน้ำอยู่ข้างๆเนี่ย เตรียมน้ำลูกหลานเด้อผู้อาจารย์เอาน้ำเด้อไปกินข้าวกินน้ำเด้อเอาน้ำเด้อคนละขวด
ก็เบิ่ง
อย่าปวดใจอย่าปวดใจกรวดน้ำดีๆคุณลา บ่เชื่อกูว่าอะไรมันคือฝนด้วยจะพลังเพื่อน อาจารย์
ยะถา
เตรียมรับกัน
วะริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ
ก็สนามรับพรพร้อมๆกัน FC ครับ
อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง กาโล ทัทังติสัพพัญญาวทังโยวิตมัจจรากาเยนะทินังอริเยสุ ชุโกเตสุตาติสุวิปัสสันนมนาตาสเวปุลาโหติทักขินาเยตาทา นุโมทันติเวยาวัจจังกโรติวาน
ทั้งหมดนะครับเนาะมื้อนี้ยอดนะครับเด้อ FC ครับ
เต อาทักขินาโอ
ยอดทั้งหมดมื้อนี้คือ
นังเต ปิปุญญาสภาคิโนต สมาภเท
1,580 บาทครับ
อ ปติวานจิตโต ยะถะทินังมหาภลังปะละโลกัสสมิงปฏิภาโหติปานินันเต อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายะกุณตระอาจาริโยภกาลจะมาตาปิตาจยตกามิยมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราภิจาพัมมามาราจาอินทาจตุโลกปาลาเทวตายโมมิตามานุสัตตมัจจตเวริกาปิยสัพเพสัตตาสุขิโหตุปุญญานิภกตานิเมสุขังกติวิตังเมตุวิปังปะเปตังโอมังตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะยะกิปังสุรเพเทวตันุปัฏฐานาเชทานังเอสันตานิหินาธัมมายาวานิพานันโตมะมังสันตุสัพพตาเยวายะกัจจโตภเวภเวอุยุจิตังสติปัญญาสังเลโควิยัมมินามาลาลพันตุโลกาสังฆาตุนจาวิเยสุเมพุทธาธิปวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมังมังเกโสตัมมานุภาเวนะมโลกาสังพันตุมา
เป็นชุดเดียวนะครับรวมสุดยอดวันนี้คือ 101,580 บาทครับ FC ครับ
อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัพตุปัตตวาอเนกาอันตรายาปินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทานังลาภังโสติภคยังสุขังพลังเสยายุจวันโนจะโพคังโวทิพยาสวาสตวัสสะจะอายุจะเทวเสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต